เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่การเปิดตัวทั้งมัทไทส์เดลิกและก็นุซามัสดาอุยสองนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการเสียทีนะครับหลังจากที่คลิปเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้แจ้งไปว่านักเตะลงซ้อมกับทีมแล้วก่อนที่ภายหลังสักช่วงเวลาประมาณตีสามตามเวลาของประเทศไทยสโมสรก็ได้เปิดตัวทั้งมัทไทส์เดลิกและก็นุซามัสดาอุยในเวลาไล่เลี่ยกันไม่นานครับโดยเริ่มที่มัทไทส์เดลิกเซนเตอร์ฮาฟวัย ยี่สิบห้า ปีซึ่งสโมสรเปิดตัวก่อนโดยก็เป็นการเซ็นสัญญายาว ห้า ปีและก็พร้อมออปชั่นขยายอีก หนึ่ง ปีนะครับด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรและก็โบนัสส่วนเสริมอีก ห้า ล้านยูโรโดยทางมัทไทส์เดลิกจะสวมเสื้อหมายเลข สี่ ให้กับสโมสรส่วนในรายของนุซามัสดาอุยฟูลแบ็กชาวโมร็อกโกวัย ยี่สิบหก ปีสโมสรจับเซ็นสัญญายาว สี่ ปีและก็พร้อมออปชั่นขยายอีก หนึ่ง ปีครับด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรและก็โบนัสส่วนเสริมอีก ห้า ล้านยูโรด้วยที่นักเตะจะสวมเสื้อหมายเลข สาม ให้กับทีมครับทั้งนี้หลังเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทั้งสองรายก็ได้กล่าวเปิดใจถึงการได้ร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ของมัทไทส์เดลิกกันก่อนนะครับซึ่งเขาก็ได้กล่าวว่าในทันทีที่ทราบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวผมผมก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้โอกาสสำหรับความท้าทายครั้งใหม่กับสโมสรซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่หลังจากนั้นเมื่อได้มีการพูดคุยกับสโมสรแล้วผมก็ยิ่งประทับใจใน vision ของผู้บริหารด้านฟุตบอลและก็บทบาทที่พวกเขามองเห็นในตัวผมการได้กลับมาร่วมงานกับเอริค เทนฮากอีกครั้งถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเอริค เทนฮากเป็นผู้ปลุกปั้นผมในช่วงเริ่มต้นอาชีพดังนั้นเขารู้วิธีทำให้ผมแสดงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาซึ่งผมก็รอไม่ไหวแล้วนะที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้งและผมก็รู้ดีว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อพาทีมประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดผมมีความมุ่งมั่นที่จะรักษาสถิตินั้นต่อไปกับสโมสรที่แสนพิเศษแห่งนี้ด้วย ทางด้านนุซามัสราอุยฟูลแบ็กวัย ยี่สิบหก ปีนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดตัวการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้เช่นกันว่ามันเป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อมากที่ได้ย้ายมาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรอที่จะเดินลงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในสีเสื้อของปีศาจแดงไม่ไหวแล้วผมรู้ว่าผมกำลังได้ร่วมงานกับสโมสรในช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกคนที่ผมได้คุยด้วยมีความทะเยอทะยานที่เหมือนกันกับความต้องการอยากจะได้ถ้วยรางวัลซึ่งผมรู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นเหล่านั้นอย่างมากเลยล่ะกับเอริค เทนฮากแล้วเขามีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาการเล่นของผมในฐานะนักเตะคนหนึ่งนั่นมันน่าตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมาร่วมงานกับเขาอีกครั้งผมทราบดีว่าเขาคาดหวังอะไรจากนักเตะของเขาบ้างและผมจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้สโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จ เรามาต่อกันที่เรื่องสุดเซ็งประจำช่วงเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเมื่อทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่าลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งวัย ยี่สิบเก้า ปีมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกแล้วครับที่บริเวณน่องระหว่างการซ้อมประจำสัปดาห์ก่อนลงสนามเจอกับฟูลแลมในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกคืนวันศุกร์นี้ครับซึ่งทางสโมสรก็ได้มีการระบุว่าทางลุคชอจะหายหน้าไปอย่างน้อย ส มถึงสี่ สัปดาห์จากนี้เลยครับ หรือก็คือจะพลาดลงสนามช่วงเดือนแรกทั้งหมด สาม เกมที่เจอกับทั้งฟูลแลม ไบรตัน และก็ลิเวอร์พูล โดยที่แมนยูไนเต็ดนะครับก็ได้แต่คาดว่านักเตะจะกลับมาอีกทีก็คือหลังช่วงพักเบรกโปรแกรมทีมชาติเลยด้วยทั้งนี้สำหรับลุคชอนะครับก็ห่างหายจากการเป็นตัวจริงในเกมระดับสโมสรให้กับแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วครับ เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงในเกมที่เจอกับลูตันทาวน์ก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาเรียกความฟิตได้ทันและก็กลับมาช่วยทีมสิงโตคำรามในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาได้ในเกมรอบรองชนะเลิศและก็เกมนัดชิงครับซึ่งจากอาการบาดเจ็บที่ว่ามานี้ครับผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่สโมสรควรจะหาแบ็กซ้ายคนใหม่รอได้เลยครับสภาพลุคชอตอนนี้คงจะไม่ไหวแล้วล่ะไม่ไหวแล้วจริงๆตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมได้กว่า สิบ ปีเจ็บทุกปีเลยนะครับเล่นไม่เคยเต็มโปรแกรมของซีซั่นเลยและยิ่งช่วงอายุขนาดนี้ครับถ้าตอนนี้ยังพอขายได้กำไรก็ควรจะปล่อยก่อนที่จะไม่ได้อะไรคืนกลับมาเลยดีกว่าครับ เรามาต่อกันที่ข่าวลือเรื่องตลาดนักเตะของทีมในช่วงเช้าวันนี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวกับดีลที่หลายๆคนกำลังลุ้นกันอยู่กับมาเนลกาเต้ที่ในคลิปรอบก่อนผมได้แจ้งไปแล้วว่านักเตะถูกตัดชื่อออกจากการซ้อมของปารีสแซงต์แชร์กแมงทำให้โดนสื่อจับโยงไปถึงเรื่องการย้ายทีมครับโดยให้หลังจากนั้นไม่นานก็มีรายงานต่อเข้ามาเลยนะครับโดยเป็นทางฟลาบิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังที่ได้ออกมาระบุว่าคอเก้เมนเดสเอเย่นของนักเตะตอนนี้อยู่ในอังกฤษแล้วครับเพื่อผลักดันการย้ายทีมของทั้งมาเนลอูกาเต้มายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รวมถึงจูเอาเฟลิกซ์มายังเชลซีซึ่งกับดีลของอูกาเต้ครับทีมปีศาจแดงเราก็ได้ยืนยันกับปารีสแซงต์แชร์กแมงว่าต้องลดค่าตัวของแดนกลางวัยยี่สิบสามปีลงมาเพื่อให้การย้ายทีมเกิดขึ้นได้และในขณะเดียวกันครับจุดยืนของปารีสแซงต์แชร์กแมงเองก็ยังคงเดิมคือต้องการขายมาเนลกาเต้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่อาจจะยอมลดค่าตัวลงมาในการเจรจาด้วยครับนอกจากความคืบหน้าของฟลาบิซิโอโรมาโนแล้วนะครับสื่อชั้นนำของอุรุกวัยอย่างเอลปาอิสก็ได้ออกมาเล่นข่าวของมาเนลอูกาเต้เช่นกันว่าในตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ยอมลดค่าตัวของมาเนลอูกาเต้ลงมาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชั้นของการเจรจาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับและตัวของมาเนลอูกาเต้เองก็ให้ฮอเก้เมนเดสเอเย่นของเขาพยายามผลักดันการย้ายทีมครั้งนี้ให้แล้วเสร็จด้วยซึ่งในตอนนี้ครับก็มีความคืบหน้าในการเจรจาไปค่อนข้างมากแล้วสำหรับดีลของมาเนลอูกาเต้ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้จะมีอัปเดตอะไรที่คืบหน้าไปกว่านี้อีกหรือเปล่า เรามาต่อกันที่ข่าวลือเรื่องการเสริมแบ็กซ้ายกันบ้างนะครับซึ่งก็พอดีกับที่ลุคชอดันมาเจ็บพอดีโดยทางลอรี่วิทเวลสายข่าวปีศาจแดงของ The Atlantic นะครับได้ออกมาเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มองมาร์กอสอลองโซแบ็กซ้ายวัย สามสิบสาม ปีที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นในตลาดนักเตะรอบนี้เป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับการเสริมแบ็กซ้ายที่จะเป็นแบ็กอัพให้กับลุคชอในซีซั่นนี้ครับทว่าหลังจากข่าวอาการบาดเจ็บของลุคชอออกมาพอดีแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าสโมสรจะมีเปลี่ยนแผนอะไรหรือเปล่านะครับแต่หากเป็นการเสริมด้วยมาร์กอสอลองโซจริงก็น่าจะเป็นไอเดียของสโมสรโดยตรงที่กะจะเอาเพิ่มประสบการณ์ให้กับแฮร์รี่อาร์มาสที่คงจะได้ขึ้นชุดใหญ่อย่างเต็มตัวแน่ๆครับภายใน สองถึงสาม ปีจากนี้ส่วนเรื่องการเซ็นสัญญากับมาร์กอสอลองโซนั้นก็คงจะเป็นแบบสัญญาระยะสั้นครับที่อาจจะเป็นแบบปีต่อปีคล้ายๆกรณีของจอห์นนี่อีแวนส์นั่นเองครับ มาต่อกันที่รายงานเรื่องของเจอราร์ดแบรนเวทกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันนะครับที่ในซัมเมอร์นี้คงได้เล่นกับทีมทอฟฟี่ต่อไปอย่างแน่นอนแล้วเมื่อทาง Daily Mail สื่ออังกฤษครับได้ออกมารายงานว่าถึงแม้เจอราร์ดแบรนเวทยังคงเป็นเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองหลังตัวกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตอนนี้แผนดังกล่าวได้ถูกพับเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับหลังความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้มีน้อยมากแต่ก็อาจจะถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งนะครับเพื่อทดแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวการย้ายทีมของอารอนวานบิซากาไปยังเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับโดยในเคสนี้เป็นการเปิดตัวไปตั้งแต่ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้แล้วซึ่งทีมขุนค้อนก็จ่ายค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ตามข้อเรียกร้องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับเซ็นสัญญากับแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นานถึง เจ็ด ปีเต็มเลยครับทั้งนี้หลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับทางอารอนวานบิซากาก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณช่วงเวลา ห้า ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็นการร่ำลาครั้งสุดท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าผมขอขอบคุณทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกคุณช่วยให้ผมได้บรรลุเป้าหมายในหลายๆเรื่องตลอดระยะเวลา ห้า ปีกับสโมสรและผมก็ออกจากสโมสรพร้อมกับความทรงจำที่ดีมากมายผมขอให้ทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับความโชคดีและก็ประสบความสำเร็จในอนาคตผมอยากจะขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่คอย support ผมเป็นอย่างดีด้วยไม่ว่าจะเป็นวันที่ดีหรือว่าวันที่ร้ายขอบคุณทุกคนมากๆส่วนการย้ายร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเจ้าตัวในครั้งนี้นะครับทางอารอนวานบิซากาก็ได้ให้สัมภาษณ์ในวันเปิดตัวเอาไว้ว่าการได้ย้ายมาร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะผมตื่นเต้นและก็มีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่การได้กลับสู่ลอนดอนเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆและผมก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยผมเติบโตขึ้นที่นี่และก็รู้จักลอนดอนเป็นอย่างดีซึ่งเมืองนี้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผมดังนั้นการที่กลับสู่เมืองนี้มีความหมายต่อผมอย่างมากผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะและก็รู้สึกตื่นเต้นสำหรับการต้อนรับอันแสนอบอุ่นและผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ลงสนามให้กับสโมสรแห่งนี้และผมสัญญาว่าจะทุ่มเททุกอย่างอย่างเต็มที่ด้วย ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ